ยินดีต้อนรับกลับสู่ออโต้การ์เดที่ ซึ่งเส้นทางมักนำไปสู่อนาคตเสมอวันนี้เราจะพาคุณดำดิ่งสู่สิ่งที่ถูกกระซิบกระซาบกันในโรงรถเผยโฉมในสนามทดสอบ และตอนนี้ในที่สุดมันก็มาถึงแล้ว แต่กลับไม่ใช่ในแบบที่คุณคาดหวังนี่ ไม่ใช่แค่รถกระบะธรรมดาธรรมดาแต่นี่คือ Toyota Pickup Deluxe ปี 2026 และ Toyota ไม่ได้มุ่งหวังแค่สร้างความประทับใจเท่านั้น แต่ยังตั้งเป้าที่จะนิยามรถกระบะใหม่แข็งแกร่งหรูหรา และพร้อมสำหรับวันพรุ่งนี้ก่อนที่เราจะไปดูสเปค และสถิติเรามาเริ่มต้นกันก่อนทุกอย่างเริ่มต้น จากเงารูปทรงที่แทบบ่ม องไม่เห็นท่ามกลางความร้อนระอุของทะเลทราย โตโยต้าปล่อยภาพทีเซอร์เพียงภาพเดียว เมื่อปลายปีที่แล้วเป็นเพียงเงาใต้แสงจันทร์แล้วอินเทอร์เน็ตหลัก เสียสติไปแล้วกระแสการคาดเดาต่างโหมกระหน่ำมันคือรถพลังงานไฟฟ้าไฮบริดทคุมรุ่นใหม่ หรือ Hilux จะกลับมาอย่างลับๆ แต่สิ่งที่มันกลายเป็นกลับเป็นสิ่งที่ตั้งใจไว้มากกว่านั้น นี่ไม่ใช่รถรุ่นต่อยอด ไม่ใช่การรีแบรนด์นี่คือบทใหม่ Toyota Pickup Deluxe ปี 2026 สร้างขึ้นบนรากฐานของขนบธรรมเนียมประเพณีแต่ถูกรังสรรค์ขึ้น เพื่ออนาคตเรามาพูดถึงเรื่องดีไซน์กันก่อนเพราะไม่ใช่แค่รูปลักษณ์ภายนอกแต่มันคือบุคลิกที่โดดเด่นรูปลักษณ์ด้านหน้าดึงดูดสายตาคุณ ได้ทันทีไฟหน้าเลดเมทริกซ์ผสานเข้า กับกระจังหน้าดีไซน์เฉียบคมที่ให้ความรู้สึกถึงสถาปัตยกรรมมากกว่ารถยนต์โดดเด่น แต่ไม่ฉูดฉาดตราสัญลักษณ์โตโยต้าส่องสว่างจางๆในที่แสงน้อย ย่อเพียงพอที่จะดึงดูดสายตาคุณ โดยไม่ดูโดดเด่น เส้นสายที่เรียบลื่นพาดผ่านซุ้มล้อหน้าตรงไปยังประตูท้ายสง่างาม แต่ยังคงทรงพลังบ่งบอกว่า ผมสามารถลากรถพ่วงได้และยังจอดรับส่งถึงโรงแรมใจกลางเมืองได้ โดยไม่ดูแปลกตา และยังมีกระบะท้ายรถใช่แล้ว เรากำลังจะไปที่นั่นเร็วๆนี้เพราะนี่คือจุดที่โตโยต้าทำสิ่งที่ชาญฉลาดอย่างเงียบๆกระบะท้ายรถ ไม่ใช่แค่วัสดุผสมแต่มันชาญฉลาดเซ็นเซอร์ที่ฝังอยู่ใต้รางจะตรวจจับการกระจายน้ำหนักทำไมน่าหรือ เพราะตอนนี้รถกระบะสามารถปรับช่วงล่าง และค่าการยึดเกาะถนนได้ โดยอัตโนมัติตามน้ำหนักบรรทุกของคุณบรรทุกไม้ที่ไม่เรียบบรรทุกมอเตอร์ไซค์ Pickup Deluxe ปรับได้เองโดยไม่ต้องขยับนิ้วคราวนี้ก็เข้าห้องโดยสารได้เลยถ้าคาดหวังการตกแต่งภายในแบบรถกระบะมาตรฐานรับรองว่าต้องตกใจนี่คือโตโยต้าที่มาพร้อม Lexus เต็มรูปแบบแต่ยังคงความอเนกประสงค์นึกถึงวัสดุระดับพรีเมียมแต่ยังทนทานต่อสภาพอากาศในแคนแทเรอและหนังสังเคราะห์ที่ให้ความรู้สึกหรูหราแต่เช็ดทำความสะอาดได้ภายในไม่กี่วินาทีหน้าปัดคือจุดที่น่าสนใจอย่างแท้จริงจอแสดงผลโค้งขนาด 15 นิ้วโค้งเข้าหาคนขับเล็กน้อยแต่ไม่ใช่แค่ดูดีเท่านั้น นอกแต่ยังชาญฉลาดอีกด้วยรถกระบะคันนี้มาพร้อมระบบผู้ช่วยเสียงที่ทันสมัยที่สุดของโตโยต้าซึ่งได้รับการฝึกฝนให้เข้าใจภาษาธรรมชาติได้อย่างแม่นยำแค่พูดว่า เฮ้โตโยต้าผมหนาว มันก็จะปรับสภาพอากาศ ให้โดยอัตโนมัติแค่พูดว่า ตั้งค่าสำหรับการลากจูง มันก็จะเตรียมเครื่องยนต์เกียร์และช่วงล่างให้พร้อมในพริบตา แล้วชุดมาตรวัดหลักดิจิทัลเต็มรูปแบบปรับแต่งได้และตอบสนองได้ต้องการแผนที่เส้นทางใหม่ ปัง มีให้ต้องการการกระจายแรงบิดแบบเรียลไทม์ปัดครั้งเดียวก็แสดงผลทันทีทีนี้ใต้ฝากระโปรง นี่คือสิ่งที่โตโยต้ายังคงไว้ซึ่งความน่าสนใจมีตัวเลือกระบบส่งกำลังสองแบบทั้งสองแบบออกแบบมาเพื่อสมรรถนะแต่ตอบสนองความต้องการของผู้ขับขี่สองแบบที่แตกต่างกันอย่างแรกคือเครื่องยนต์ไฮบริด4สูบแถวเรียง2 4 ลิตรเทอร์โบชาร์จอย่ามองข้ามรถคันนี้มีพละกำลัง